ว่าแต่ยายหัวนักนก นี่เธอว่างมากหรือไงมาคอยเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของฉันผ่านการสื่อสารระยะไกลยังไม่เท่าไหร่แต่ป๊อปคอร์นกับโคล่านี่มันอะไรกันเอ้า รู้ได้ไงวะฝั่งนู้นรู้ฝั่งนี้ได้ไง ก่อนอื่นฉันขอแก้ไขหน่อยฉันกำลังสังเกตไม่ได้เฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของเธอดร.เซตล่า สำหรับป๊อปคอร์นกับโคล่าไอโคล่าแล้วกันโคล่าพวกนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาดูหนังไม่ใช่เหรอ ก็จริงแฮะถ้าไม่มีป๊อปคอร์นกับโคล่าคงดูหนังไม่สนุกเดี๋ยวก่อนนี่เธอเห็นความทุกข์ของฉันเป็นความบันเทิงงั้นเหรอ ไม่ใช่ดร.เซล่า ฉันไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเมื่อก่อนอาจจะเคยคิดแต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> นี่เธอ คนที่ได้รับชัยชนะด้วยการฉกฉวยโอกาสโดยไม่ใช้ความสามารถของตัวแบบคุณไม่อาจนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงได้หรอก เธอว่าใครฉกฉวย ไม่เห็นหรือไงว่าฉันคนนี้กำลังยุ่งกับการซ่อมตู้เกมถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปบอกยาสาวใช้แอบจิตคนนั้นฉันไม่ว่าง สาวใช้คุณรู้จักลิต้าเหรอเธอไปไหนแล้ว เขาเดี๋ยวก่อนนี่เธอพวกเธอรู้จักกันเหรอ นี่คือนามบัตรของฉันดูรันดาลใครกันไม่เคยได้ยินเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่า แต่บรรทัดล่างสุดชื่อน่าจะมีบอกไว้ว่าฉันเป็นใคร CEO ของสวนสนุกใต้ดิน เอ้ยใต้ทะเล แต่ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในช่วงพักร้อนดังนั้นเลยไม่เอาเรื่องที่คุณกระทำการ ทุจริตโดยใช้ตู้เกมก่อนแล้วกัน กระซิบเฮ้ยอย่าหัวยังนกไหนเธอบอกว่าสวนสนุกแห่งนี้ถูกพี่น้องคู่นั้นยึดไปแล้วไงแล้วแม่สาวคนนี้มายังไงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะตอนที่เกิดเรื่องเธอหยุดพักร้อนอยู่เลยไม่รู้ข่าวเรื่องนี้หรอมั้ง แถมพลังงานที่แผ่ออกมาจากตัวเธอ ถ้าคุณเคยเห็นผู้หญิงผมสั้นที่สวมชุดสาวใช้และสูงกว่าฉันนิดหน่อยช่วยบอกฉันทีว่าเธอไปไหนแล้วเห็นนะเห็นอยู่หรอกแต่ทำไมฉันต้องบอกเธอด้วยเราสนิทกันหรือไงดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นในสวนสนุกฉันติดต่อเขาไม่ได้แย่แล้วใกล้ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาอะไรเวลาอะไร ไม่มีเวลาอธิบายแล้วถ้าคุณเจอลิต้าอีกครั้งแล้วก็ช่วยมอบสิ่งนี้ให้เขาน่าจะสามารถ อ้าวพูดให้ทันจบก็เกิดแสงสว่าง วาบพุ่งผ่านพอแสงนั้นหายไปหญิงสาวผมทองที่อยู่ตรงหน้าดร.เซล่าก็หายไปแล้ว แม่สาวคนนั้นหายไปแล้ว ปรากฏการณ์แบบนี้แทนที่จะว่าหายไปน่าถูกเรียกว่าเรียกกลับไปมากกว่า ตอนที่พวกเธอคุยกันเธอได้ทำการวิเคราะห์ความผันผวนของพลังงานที่ผิดปกติบนตัวเขาอย่างละเอียด เมื่อดูจากผลลัพธ์แล้วตอนนี้เขาน่าจะยังพักร้อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในจักรวาลฟองสบู่แห่งนี้ แต่เขากลับมาที่นี่เป็นเวลาสั้นๆด้วยการใช้ของบางอย่างจากนั้นเมื่อถึงของนั้นพลังงานไม่พอก็ถูกเรียกกลับไป เดี๋ยวก่อนอย่าห่วงโลกนี้มีของที่สะดวกแบบนั้นด้วยเหรอไม่เคยได้ยิน เธอได้รู้จักของสิ่งนั้นดีนะดร.เซล่า มันคือประตูทุกแห่งหนมึงล้อโดเรมอนได้โดเรมอนมาแล้วนะ ที่แท้ก็เอาประตูทุกแห่ง กับผีน่ะสิ สรุปแล้วเขาไม่สามารถกลับไปที่นี่ได้ในเร็วๆนี้แน่สำหรับของที่เขาเหลือทิ้งไว้ดร.ซิล่าเธอจะทำไงกับมัน ในเมื่อมันของที่ตั้งใจให้สาวใช้แอบจิตคนนั้นก็ต้องส่งให้ถึงมือหล่อนแหละแต่ก่อนหน้านั้นนายใช้คนนี้ขอลองใช้มันหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกนะ ตกเป็นเธอเลยดร.เซล่า ได้รับนามบัตรของตัวเนลและตัวบังคับรีโมท อ๋อ โอเค